ทุกคน KOU น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะกลายเป็นซิมป์นะทุกคน
KOU เป็นผู้ชาย
ใครที่อยากเห็นเจ้ารูปหล่อคนนี้กลายร่างนะครับผมกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับผมเด้อกดแล้วหรือยังกดแล้วใช่ไหมไปดูเขากลายร่างกันเลยดีกว่าครับ Kepler Observation Unit นะครับผมหรือว่า KOU นะฮะเป็น mod และตัวละครที่สร้างโดย Glitch Droid นะครับผมซึ่งเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่า Girlfriend และ Boyfriend นะครับผมพยายามที่จะหาความเป็นส่วนตัว แล้วก็หนีจากพ่อและแม่แสนดุร้ายของ Girlfriend นะครับผมก็เลยไปเจอ KOU เข้าที่หอดูดาว ซึ่ง KOU นะครับผมได้บอกกับพวกเขานะฮะว่าตัวเองเนี่ยชอบดูดาวมากๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผม โอเคเริ่มต้นด้วยมีคนเสียงไมค์ช็อต สวัสดีถึง เอ้ยสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลอง อยากให้ฉันช่วยเหลือยังไงเหรอ บีบ อะไรนะพ่อแม่ที่แย่อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าฉันน่ะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ บีบโบบ๊อบ อ๋อ ฉันน่ะกำลังที่จะ ไปส่งของ ที่อวกาศ ฉันน่ะสามารถที่จะแชร์ความรู้ให้นายได้ด้วยนะ โอ้ ยเพลงเพราะว่า KOU น่ารักจังเลยทุกคน โอ้พี่กดผิดเลย โอ้เพลงเพราะอ่ะ ทุกคน KOU น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะกลายเป็นซิมป์นะทุกคน
โคเป็นผู้ชาย
โอ้ยทุกคนไปหนึ่งนะฮะพี่ขออนุญาตไปร้องไห้ก่อนนะฮะทุกคน แชร์ความรู้อะช่วยแชร์หน่อยนะฮะ นายเป็นผู้ชายได้ยังไง ฮะ นายเป็นผู้ชายได้ยังไง เตอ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  โอ้ แล้วคือเพลงเขาก็เพราะด้วยอะแชท คือแบบเพลงชวนพี่หลงมาก <laughs> หลงไปแล้ว เซ็งว่ะ ติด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  ติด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  เฮ้ยเฮ้ย นี่คือเพลงแบบ happy นะทุกคนเพลง happy คือแบบโอ้โหเพิ่งเจอ KOU โอ้โหความหวังสูงมากความหวังสูงมากแล้วก็แบบ อะไรอย่างงี้ไงคือแบบโอ้โหเธอนี่ถ้ามันคนที่สุดยอดจริงๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ถ้าเกิดเพลง2เป็นเพลงเศร้านี่คือชัดเลยนะฮะเขาตั้งใจมันดักจริงๆฮะถ้าเกิดเพลง2เศร้านี่คือแบบอ๋อ เอามาให้เศร้าไงแบบรู้แล้วไงรู้ตัวเลย <laughs> คือแบบเรารู้ตัวแล้วอะ เนี่ยเพลงเพราะมากเลยนะ สุดๆอะ โอ้โห เย่ โยโย เย่เย่
ผมหมายถึงให้พี่ทำลายเสื้อขายเองครับพี่อย่า
ขอบคุณที่ donate มานะเดี๋ยวพี่ไปอ่านนะ
ไทยดิครับ
จบแล้ว อ่ะทุกคนมาดูกันนะถ้าเกิดเพลงสองเศร้านี่คือรู้เลยนะ ฮะเพลงเพราะมากใช่น้อง ขออภัยอ่านไม่ออกน้องพฤกษาแล้วฮะขอบคุณฮะบิ๊บ ใช่เลยฉันรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจักรวาลของพวกเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย จักรวาลของพวกเราเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆแชท <laughs> โอเคตอนนี้นะข้อมูลทุกอย่างเนี่ยได้ถูกรวบรวมมาจากอวกาศแล้วก็มาอยู่ในการตรวจสอบและก็การค้นหาโอเคบ๊อบสกูดบ อ๋อ นายไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างนั้นหรอใช่ฉันเป็นหุ่นยนต์ การสำรวจเคปเลอร์เนี่ย โอเคเพื่อแบบคือเขาเป็นหุ่นยนต์ที่จะสำรวจ ดาวเคปเลอร์เหรอฮะหรือไง แต่ว่านายสามารถที่จะมาเรียกฉันว่า KOU ได้นะ ตกใจตกใจตกใจ เป็นไรเหรอเพื่อน อยากได้ยินอะไรอีกหรือเปล่า
3, 2, 1, go!
อ๋อ ไม่เศร้านะ เอ เอ โอ้โหเพราะอ่ะ โอ้โห โอ้ โอเค เพราะมากทุกคนเพลงนี้เพราะมากเลยนะ เจอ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  ตอตีเตตอตอ เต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  เอ three two one go เฮ้ยเฮ้ยโยโย โยโย ว้าว ปรบมือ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  ปรบมือปรบมือปรบมือสักครู่หนึ่งนะฮะถึงคุณจะเพราะแค่ไหนก็จริงนะฮะแต่ว่าคุณเป็นผู้ชาย เอ้ยผิดเพลง โอเค อ่ะไปเลย let's go บีบ พี่จะชนะไหมอ่ะชนะสิครับผม อะไรอ่ะนายจะต้องไปแล้วอย่างนั้นเหรอจุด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  นายจะมาหาฉันอีกรอบหรือเปล่า แบบ จะคือแบบว่า มันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่ฉันเนี่ยยังไม่ได้บอกให้นายรู้เลย ฉันน่ะไม่สามารถที่จะช่วยได้แต่ว่าฉันน่ะอยากจะบอกให้นายรู้ถึงเรื่องหลายๆอย่างนั่นน่ะมันอยู่ในโค้ดของฉันแล้ว จุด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  โบบิบ เอ้าอะไรวะโบบิบแปลว่าอะไรวะ โอเค จะได้นะ เฮ้ยโอเคทุกคนมันกำลังบิ้วมามันกำลังบิ้วมา มาแล้วมาแล้ว โอ้ ว้าวคือมันรู้สึกสัมผัสได้ถึงอวกาศแชท
พี่ครับบอกค่าโง่ให้หน่อยว่าผมชื่อเพชรที่พี่ไปผม
ขอบคุณที่โดเนทมานะ
ดาวเพราะผมรักพี่
โอ้ยหายไปไหนว่าโดเนทพี่ ว้าวเร็วมากเร็วมาก โอเคพี่ก็กดผิดเยอะมากเลย
เย้ผมกดได้325
โอ้ย
ล้านครั้งแล้ว
ตืดตืดตืดไป พอนะดูดิเท่านี้เท่านี้ จากนั้นมันก็จะแบบ ไปเร็วอะ โอ้โห สุดยอดว่ะ คนที่คิดเพลงนี้นี่ศิลปินจะจัด ดูดิ มือสิครับรออะไรอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Kepler Observation Unit หรือว่า Mod KOU ในเกม fnf หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมพี่ขออนุญาตสรุป Mod KOU สักครู่หนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าพี่เนี่ยแปลผิดในคลิปค่อนข้างเยอะนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ Girlfriend และ Boyfriend นะครับผมพยายามที่จะหาที่สารพักใจนะครับผมที่จะแบบว่าตีตัวออกห่างจากพ่อและแม่แสนดุร้ายของ Girlfriend เขาก็ได้ไปพบกับ KOU ใช่ไหมครับผมซึ่งเนี่ยเป็นหุ่นยนต์แล้ว KOU นะครับผมก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวนะครับผมที่เขาเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับผมผ่านเพลงที่เขาร้องนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมหลังจากที่ KOU เนี่ยครับผมได้มีความสุขอยู่กับ Boyfriend และ Girlfriend นะครับผมหลังจากร้องไป 2 เพลงนะครับผม Girlfriend และ Boyfriend เนี่ยก็จะต้องจากกันแล้วนะครับผมก็เลยปิดท้ายด้วยเพลงจากลากัน KOU นะครับผมดูเหมือนจะเศร้ามากเลยนะครับผมแต่ว่า Boyfriend และ Girlfriend เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอีกนะครับผมซึ่งก็คือเป็นการจบแบบ Happy Ending แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็จะได้มาพบกันอีกนะครับ
โซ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 。